ใจเกินร้อยพี่น้องมีการมีงานอย่าลืมขึ้นหอดคิดถึงลูกหลานนะครับเศรษฐกิจบดีน้ำมันแพงค่าแรงสูงแต่หมอลำใจเกินร้อยยังรับงานราคาเก่าปีสิมาผู้ใดสิเป็นบุญเป่าโทรไปจับจองกันไปล่วงหน้านะฮะเมื่อนี้เอิ้นมาเป็นช่วงท้ายปลายฤดูกาลนะฮะเวทีฉากแสงสีอาจสีจืดสีส้มแน่พอใส่งานมา1 ปีเต็มๆชุดการแสดงนะครับบางส่วนนะฮะที่อาจถือฝนถือแดดถือลมนะครับแต่ว่าอีก2 งานเท่านั้นก็สิปิดฤดูกาลหลังจากนั้นนะครับก็จะเตรียมผลงานใหม่ตัดชุดใหม่ทั้งหมดเปลี่ยนฉากแสงสีเสียงเวทีปีใหม่เพื่อต้อนรับศรัทธาเจ้าภาพในช่วงเทศกาลออกพรรษาลามาเจ้าวันที่ 24 กันยายนนะครับเปิดฤดูกาลที่ 7 ของหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องสิได้พบกับโฉมใหม่ศิลปินเก่าห้องกันยังอยู่ครบทีมศิลปินใหม่นะฮะปีหน้าก็มาสมัครกันหลายพร้อมดีสิขึ้นมารับใส่พี่น้องนะครับโดยเฉพาะวันนี้เอาอันนี้มาสมัครเป็นพระเอกบอก ครับเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผู้ใดมีใจรักใครอยากไปเป็นหมอลำนะฮะอยากไปเป็นหางเครื่องเป็นดาวตลกนะครับไปเป็นฟางไฟค้อนว้อยพี่น้องนะครับโทรไปเบอร์ที่อยู่หน้าเวทีก็ได้นะครับนะเปิดรับสมัครแล้วแดนเซอร์รายงานตัวนะครับเพื่อเข้าสอบวันที่ 27วันที่ 25 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับผู้ใดอยากไปเป็นหางเครื่องใส่ขอเสียงใครอยากไปเป็นสาวหางเครื่องหมอลำใจเกินร้อยแน่ ต้องทำความเข้าใจแบบนี้นะครับว่าคันอายุเกิน 40แล้วมันรับบ่ได้อีหลีครับ เอาจังสี่คันเกิน 40ไปสมัครอันนึงผมอยากรับอยู่เดี๋ยวนี้ โดยเฉพาะทีมงานตลกผมอยากเปลี่ยนครับเพราะว่าตลกอยู่ทั้งเวทีเดี๋ยวนี้มีแต่พุทธเฒ่าเฒ่า
เอา คือว่าจังสันบาดนี่ ตะกี้คือบ่ว่าจังจี ผู้เมื่อจะมักสาวมานี่บ่คือเก่าเนาะเนาะ อย่าเด้ออย่าแต่ทางนี้เปลี่ยนชื่อเด้อ ทางนี้เปลี่ยนชื่อเป็นแอนอรดีแล้วสิเป็นยังไงอ่ะ
คันแอนอรดีเป็นหน้าตาจังสี่นี่ข่อยสีเศร้าหลินเฟซบุ๊กเลย
โอ้ยเว่าให้แอนบอกเกตเจ้าจะให้